เอาละ ครบแล้ว สำหรับ FC Pass Level สามสิบ นะครับผม แม่รอ สองอาทิตย์เท่านั้นนะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยดูดิ สัปดาห์ที่สองเท่านั้นนะ เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมารีวิวนะว่าของแชมป์พาร์ทนะครับซีซั่นนี้จะดีหรือเปล่า รับมาเลยแล้วกัน แพ็คสุ่มเงินเยอะนะ แพ็คเงินแพ็คสุ่มเงินนะครับ เยอะของรางวัลทีเด็ดนะ ก็จะเป็น สามถึงห้า เออมีลุ้นบวกแปดด้วยนะครับเนี่ยเลเวลเลเวลสามสิบนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ special นะครับ เป็นกันแตกนะ สามแสนบวกห้าไม่รวมไอคอน แล้วก็การันตีบวกแปดหนึ่งใบ หกถึงแปดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีสุ่มเป็นแพ็คเงิน สองพัน นะครับ มา ทีเด็ดในวงล้อนี้ก็เป็น ซี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับ ลุ้นพี่โด ถ้าพี่โดมาก็รวย ถ้ามันมานะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูเงินกันก่อนแล้วกันนะครับผม เงินนี่ตอนนี้ผมมีหมื่น เอ็ม หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยล้าน หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยล้าน บวกกับอีก พันสอง พันสองเท่านั้น ก็รวมเป็นหมื่นสอง นะ เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันหมดเลยดีกว่านะครับผม ทีเดียว เปิดรวดเดียวไปเลย สามสิบสองใบ โอ้ แพงสุด สามพันแปดร้อย ดันเต้ ไอคอนเราได้บลอง สามพัน ได้ดินโยบวกห้า ยังดีที่ออกบวกห้านะ โอ้ ถ้ามา แอล เอ็น นี่น่าจะรวยกว่านี้ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มันก็จะมีอันนี้นะ แต้ม ซี พี แต้มอัพโค้ดหาโค้ดช่วงนี้ก็ระบบโค้ดรู้สึกเขาจะทำใหม่ แต้ม ซี พี นี่มีค่ามากๆนะครับ เอาไว้หาโค้ดห้าดาวได้นะครับ มา ตอนนี้ผมมี พันห้าร้อย นะ ผมไม่เอาไอคอนแล้วรอบนี้ผมขอลุ้นบวกแปดแล้วกัน เผื่อจะพลิกชีวิตว่ะ ตัวไหนก็ได้ ขอขายได้หน่อย ขอร้อง โอ้โห แปด โคตรเกลือครับ part นี้ เติมเงินเกม FC Online ผ่านเว็บเติมเกม โดยเติม FC ราคา หนึ่งพัน บาทตอนนี้รับเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททันที จำกัด สามพัน สิทธิ์เท่านั้นนะครับ ยิ่งช่วงนี้มีโปรโมชั่นเติม FC รับโบนัสสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ reset ทุกวันเติมปุ๊บรับปั๊บจัดไปกันได้เลย ก็เดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นจอห์นบาร์นบวกแปด Liverpool Ambassador ให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าปีกนิลกาฬคนนี้นะครับ จะมีความเก่งกาจขนาดไหนนะนี่ให้ดู stat นิดหนึ่งนะ ปีกซ้ายเท้าซ้ายนะครับ ซ้ายห้าขวาสี่นะ มียิงปั่นโค้งได้ดีด้วยนะครับ มีเลี้ยงบอลเร็ว มี technical dribbler ดูพลังแฝงดูดีเลยนะ รูปร่างก็ดีนะเอ่อความเร็วก็ร้อยสามสิบสองนะ เออ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับ
ผู้จัดการ
แดงเดือดอีกแล้วว่ะ
ครับ ก็มีนักเตะ
คลิปก่อนแดงเดือดนี่ผมโดนตบยับเลยนะ
จะไม่สามารถ
ลูกากูแฮตทริก เดี๋ยวต้องเอาคืนหน่อย
รูยิช บรูโน่
อุ้ย
เฟร์นันเดส
จิ้มเอาไม่ได้
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอล
เข้าเลยโอ้
ประตูแรกส่งอย่างสวยงาม
มาอีกแล้ววะ เฮ้ยแต่ยาวเหรอ โอเค
อัลเบโต โมเรโน
รูชิก
รูยิช
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้
ลูกนี้
ฝาก
เฮนเดอร์สัน
แล้วบาน ดูความเร็วของบาน
ยอดเยี่ยมมาก
มัน
ซานโช
มันไม่เร็วเท่าไหร่เลยอะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเน้นบานเน้นบาน
จอห์นบาร์น
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
บาน บานโอ้กดท่าผิดครับ ฝากก่อนแล้วกัน
เอมเรชาน
บานมา บานเปิด
ลูกนี้ได้
ได้อยู่
เขาพุ่งโขกได้อย่างสวยงาม
Okay.
พี่โอ๊ต จัดให้
ทำได้ดีจริงครับ
โหได้อย่างหมดจดเลย
คือได้ assist แล้วนะหนึ่งนะจอห์นบานนะ ถือว่าเปิดไม่แย่ครับแต่ว่าเรื่องความเร็วอะไรเงี้ยรู้สึก หนักๆนิดนึง ไม่ได้
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
เอริกเซน
อุ้ย ปิดไว้ปิดพี่โอ๊ตไว้
ลุกชอ
ครองบอลด้วยความอดทน
โอ้ เปิดปะเปิดปะ
หาช่อง
มงโอเค
เอมเรชาน
มา จอห์นบัน โห มาช่วยหน่อย
ทำท่าจะเปิดบอล
ล้ำปะวะ เปิดขวามงไม่ได้วะ
เล่นได้
จอห์นบานกำลังวิ่งสวย
ยัดเข้าไปได้เลย
บานยิงโห
มีโอกาสเปิดบอล
จอห์นบาน
จอห์นบาร์น
เท้าซ้ายโอ้โห
หยุดได้ดี
แรชฟอร์ด
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
เชี่ยแล้ว อุ้ย
Run.
โอ้โห
ได้ใส่ก้อยแต่ไม่แม่นครับ
ลีลาเขาเยอะจริงๆ
พอได้ลุ้น
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
โอ้ ย โดนไม่ได้กู
เห็นลูกยิงที่
อุ้ยเกือบโดน
ประตูยืนดักไว้ได้ เตะมุมโดยคริสเตียนอิริกเซนการบอลยอดเยี่ยมนั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ
ไอ้เชี่ยมงคมยังวะ
ตูแห่งความพยายามที่จะไม่ให้เกมจบไปแบบไม่รู้แพ้ชนะนะครับซึ่งพวกเขาก็ได้รับรางวัลตอบแทนไปได้ เอมเรชาน
อืม
นี้ได้ยิง
โอ้โห เอาเหมือนกันเนมเล่ชัน
ช้าไปหน่อย
โอ้ยไม่แพ้ อ่ะบานมาลูกนี้
จอห์นบาร์น
อืม
โยนบอล
จอห์นบะ
บาน
ยิงได้เฉียบขาดเขาได้ลองยิง
โอ้
เอมเรชาน เอียนรัช
ผมก็ยังไม่ได้ลองแลก The Moment สักตัวเลย
รูยิช
บานบานโอ้ยบานเร็วเฮ้ยโอ้ยบานว่ะ
ประตูที่ยอดเยี่ยม
เฮียบานยิงได้
นี่คิดว่ามีโอกาสล้ำอยู่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็อย่างที่ในภาพช้าจะได้เห็นกันมันเป็นการล้ำจริงๆ
ตอนบาน บานเปิดเสาสองโอ้โห
กลับคืนสู่เกมมาแล้วแต่
เฮียโดนหัวรัดแต่ไม่เข้า
หนัก
เยนรัส
บานบานบาน
ถึงจะยกระดับตัวท็อปของสนามแล้ว
โอ้โหบาน เฮียบานแม่ง อ่อนแอจังวะ จอนบาน เฮ้ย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 เอา จันไม่เป่าไอ้สัตว์ เฮ้ยกูจิกโอเค
ได้โอกาสแล้วเสมอกันอยู่แต่ถึงสกอร์ที่เท่ากัน
โอ้ยเฮียบานกูล้มขนาดนั้น
เชนโก้ เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
อ่าจ่ายพลาดเหรอหนุ่ม จอนบานมา เปิดทัดไม่ติดด้วยโอ้
ผ่านกองหลังไปแล้ว ลูกนี้ได้
เปิด ยิงโอ้โห
ลูกนี้ได้ยิง
เปิดดีนะแต่ยิงไม่ได้
มีโอกาสเปิดบอล
โอ้ย เคลียร์หน่อย ฝากมา
คูตินโญ่
วิ่งไป จอนบานโอ้ยเฮียบานแม่งสปินไม่ออกเลยว่ะ เร็วเป็นบางรอบเหรอ เฮ้ยมาแล้วบาน
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
แล้วแล้วบานยิงโอ้โหยังไม่ได
ลูกยิงที่คมกริบ บอลหลุด้มือผู้รักษาประตูไล่ออกมาเทียโก้อัลคันทาร่าได้โยนยาวๆแล้วครับเป็นจังหวะที่ยก
โค้งโค้งมาบานโอ้โหบาน ไอสัตว์ ไม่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 เออ
คูตินโญ่
แทรกซึมไปสองตัวอะ
ผู้รักษาที่สี่ชูป้ายว่ารออีกสามนาที
มึงว่ากูจะจ่ายใครอะ กูไม่จ่าย กูไม่จ่าย
จอห์นบาร์น
ฝาก
คูตินโญ่
จอนบาน บานมา
ลูกนี้เปิดได้
บาน
จอห์นบาร์น
อืมจอนบาน
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
มาแล้ว นี่ไงจอนบานเปิดสวยแล้วป่าโมดป่าทะ
ทำประตูได้
ไอ้เหี้ยล้ำหน้า
ดูแล้วใกล้เคียงมากผู้ช่วยมาหมอด้วยการโมง
โอ้ โอเค
หมดเวลากรรมการเป่า
อ่ะได้โชว์อีกลูก ถือว่าเล่นยากแต่ก็
คูตินโญ่
<laughs> ถูไถมาได้
ลูกนี้เปิดได้
นะครับผม โอ้โหดูดิ
จอห์นบาร์น
จอห์นบาน
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับไม่มีคนตั้งอ่ะตั้งสูงแล้วกัน
ไปซะปะเดี๋ยวกูแต่งงานท้องหงายไส้
เออไปซะไป ต้องหาปีกใหม่แล้ว